สวัสดีครับ ผมนายมงคลฤทธิเดชเลขที่23ปวส1/1ครับ วันนี้ผมจะมา บอกความรู้เบื้องต้นการเรียนไฟฟ้ารถยนต์ครับ ไฟฟ้าคือ พลังงานรูปหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแยกตัวออกมาหรือ การเคลื่อนที่มองอิเล็กตรอนหรือโปรตอนหรืออนุภาคอื่นที่มีสมบัติ แสดงอำนาจคล้ายคลึงกับอิเล็กตรอนกับโปรตอนใช้ประโยชน์ก่อให้เกิดพลังงานอื่นเช่นความเร็วแสงสว่างการเคลื่อนที่ โวลต์คือ หน่วยที่ใช้เรียกเพื่อ บอกขนาดของแรงดันไฟฟ้า แอมป์นะครับคือหน่วยที่ใช้เรียกปริมาณ กระแสไฟฟ้าครับ ต่อไปนะครับโอห์มนะครับคือหน่วยที่ใช้เรียกเพื่อบอกขนาดของ ความต้านทานครับ ต่อไปนะครับจะเป็น ความสัมพันธ์แบบที่1ครับ เมื่อโอห์มครับเพิ่มขึ้นจะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ยาก เราต้องเพิ่ม โวลต์จึงทำให้แอมป์ไหลผ่านวงจร ในปริมาณเท่าเดิมได้ ความสัมพันธ์ แบบที่2นะครับ เมื่อโอห์มลดลง เราจะทำให้โอห์มไหลผ่านได้ยาก ไหลผ่านได้ง่าย เราต้อง เพิ่ม โวล
จะขำทำไมล่ะเฮ้ย
ต์ จึงทำให้ แอมป์ผ่านวงจรในปริมาณเท่าเดิมได้ แบบสัมพันธ์ที่ 3เมื่อโวลต์
ใครทักมึงมา ใครยกหูฟังอ่ะ
ลดลงจะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ยาก
คนนี้ไง คนเนี้ย
ไหลผ่านได้ง่าย เราต้องเพิ่มลดโอห์ม จึง จะทำให้แอมป์ไหลผ่านวงจรในปริมาณเท่าเดิมได้ แบบสัมพันธ์แบบที่4นะครับ เมื่อโวลต์ เพิ่มขึ้นจะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ยากหรือไหลง่าย เราต้องเพิ่มลด โอห์มจึงทำให้ แอมป์ไหลผ่านวงจรในปริมาณเท่าเดิมได้ ขอบคุณครับ